ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ไม่รักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของศึกเกียรติเพชรนะครับ ศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับทางททบห้านะครับกฎหมายเลขหนึ่งนะครับ ศึก เป็นนัดแรกนะมั้งเนี่ยนะครับ ของประจำวันที่สิบสามนะครับ ประจำวันเสาร์ที่สิบสามนะครับศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับทางททบห้านะครับเป็นแมตช์แรกนะครับ หมัดมวยก็เพิ่มเติมกันมากันหลากหลายช่องนะครับ ก็เป็นผลประโยชน์สำหรับผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคศิลปะแม่ไม้มวยไทยของปู่ขนมต้มของเรานะครับ ก็คงอีกไม่นานนะครับหวังว่าคงจะได้ชมกันแบบ ใกล้ชิดติดขอบเวทีนะครับ ก็ ในเมื่อโควิดมันส่างซาลงไปนะครับให้มันหายไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พวกเราชาวมวยก็จะได้ ชมกันแบบติดขอบเวทีนะครับอดใจรอไม่นานเกินรอครับนะ หวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้ชมกันแบบ นั่นนะครับ บางทีก็ดูอยู่หน้าตู้ก็ได้อรรถรสนะมันแบบมันเห็นมันเห็นเยอะกว่านะครับ มันเห็นอาวุธหลากหลายนะครับเต็มตาดีนะครับนะ อ่ะแต่แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะครับ อ่ะ โอ้โหหมัดมวยศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟแมตช์นี้นะครับ จัดวางไว้ได้งามเลิศเลยนะครับคู่เอกนี่เป็นการแก้มือของรุ่นพี่ครับ เทพบุตรไดมอนด์เก้าแปดเพชรเกียรติเพชรหรือว่าสิทธิ์อุบลครับได้เวลาล้างอายแล้วครับ รุ่นน้องอย่างเพชรเมืองศรีออตตึกแดงครับวันนั้นรวบคมสักทู่เลย <laughs> โอ้โหนะครับ ชูไหนก็ได้นะครับวันนั้นนะที่ใต้นะผมมองว่าชูไหนก็ได้นะครับ วันนี้ครับที่บ้านเกิดนะครับรักเก่าที่บ้านเกิดนะครับกลับมาแล้ว โจเทพบุตรครับโกรธแค้นเป็นยิ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขาว่ากันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับนะสโบเบตนะครับนะ อ่าอยากจะกินอยากจะแทงครับกินที่บ้านก็ได้นะครับเพียงมีโทรศัพท์เครื่องเดียวบนมือถือนะครับ กดจิ้มได้ทุกยกนะครับไปที่สโบเบตสามห้าเก้านะครับ แอดไปเลยมีแอดนำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะครับ อ่ะมาไปกันเลยครับคู่แรกนะครับศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับ ถ่ายทอดทางททบห้าช่องหมายเลขหนึ่งนะครับ ก้องพิภพชอโคยฮาอิสุครับพบสิริโชคสพงษ์อมรนะครับ เจ้าก้องพิภพชอโคยฮาอิสุนะครับเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีครับมวยขวาจากตรังนะครับ นามเดิมก็คือเจ้ายอดยิ่งสอศักดิ์ชัยนะครับ หมอนี่ก็ประเภทสูงยาวนะครับบูได้หมุนได้ซ้ายหน้าดีนะครับ ล่าสุดไปชนะเจ้านิเชาเอราวัณนะครับ ส่วนคู่ชกครับสิริโชคสพงษ์อมรครับ อายุเท่ากันครับสิบแปดปีเหมือนกันมวยขวาจากขอนแก่นครับ นะ โอ้คล้ายๆกันเลยครับสูงยาวคล้ายๆกันเลยนะครับ หมอนี่คือจอมเตะก้านคอเลยนะสิริโชคลายนี้นะครับอ่า ของเสียมอนผักสดลายนี้นี่โอ้โหแต่หายไปนานนะครับ จอมเตะก้านคอซ้ายหน้าดีเหมือนกันนะครับนะซ้ายหน้าดีก็คือหมายความว่ามันโอ้โหคนพวกที่ว่าบี สองแก่งสองกาดก็ว่าได้นะครับซ้ายหน้ามีเนี่ยก็คือว่า รบกวนคู่ต่อสู้น่ะทำให้การออกอาวุธของคู่ต่อสู้นี่ หยุดชะงักลงได้นะครับนี่ก็ซ้ายหน้าดีทั้งคู่นะครับวันนี้เข้าไปเลยครับมวยของเสียมอนผักสดครับสิริโชคสพงษ์อมรครับ ของดีจากขอนแก่นครับอ่ะสิริโชคคู่แรกจัดไป คู่สองครับคูโบต้าลูกมะขามหวานครับพบพรนารายณ์สภูมิพัฒน์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คู่แรกหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับคู่แรกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ คูโบต้าลูกมะขามหวานนะครับอ่าหรือว่าอภิบลสีเดิมแหละนะครับ ยี่สิบยี่สิบแล้วมั้งย่างยี่สิบแล้วนะครับมวยขวาจากบุรีรัมย์นะครับ ฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในเหนียวนะครับปลายมั่นคงรายนี้นะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าเพชรดำสิทธิ์ครูไทยนะครับส่วนเจ้าพรนารายณ์สภูมิพัฒน์นะครับ อ่าหรือว่าสโชคมีชัยนะครับก็ซ้อมอยู่สโชคมีชัยนะครับนะพรนารายณ์นะครับ ดีกีไม่ธรรมดาครับหมอนี่ก็แชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเจ้าคูปต้าก็เสือตัวที่เท่าไหร่อ่ะสิบแปดหรือสิบเจ็ดอ่านะครับ ต่อยมวยรอบมวยปูนเสือมาแล้วนะครับคูปต้านะครับ ประเภทฝีมือนะครับเจ้าพรนารายณ์เนี่ยนะตั้งรับจับทางซ้ายหน้าหนักๆนะครับโตหนักๆแรงๆนะครับ ครบเครื่องอ่ะนะ ล่าสุดนี่โอ้โหแพ้โลดมหาราชเลยนะครับ แพ้แบบโดนนับด้วยนะครับแพ้ล่าสุดนี่แพ้อีสานเหนือโชติบางแสนนะครับแพ้พญาไก่เอฟเอกรุ๊ป โอ้โหลูดมหาราชเลยแชมป์ ไทยประกันชีวิตของเรานะครับขาลงเนี่ยคนมันขาลงก็อย่างนี้ครับเหมือนเจ้าเพชรสมานนะครับ เวลามันลงก็ลงน่ากลัวนะครับนะผู้ติดตามนี่เบาวิวหลายคนนะครับ ช่วงขาลงนะครับก็ต้องระมัดระวังเพิ่มความระมัดระวังเข้าไว้นะครับอย่าโลภอ่ะ เน้นอย่าโลภทำมาค้าขายนะครับอยู่ตัวดีบางทุน ยังไงก็อยู่รอดนะครับ จัดไปครับ วันนี้ คูโบต้าลูกมะขามหวานครับช่วงขาลงนี่ไม่ได้ว่าซ้ำนะครับนะไม่ได้ว่าซ้ำนะครับ ไอ้คูโบต้านี่มันมีลูกหนักนะครับมีลูกหนักนะครับแล้วก็ช่วงนี้พรนารายณ์โอ้โห ข้างกระจกครับนะ โดนนับอยู่เรื่อยนะครับนะก็จัดไปที่โคโบต้านะครับทำมาค้าขายนะครับคู่สอง มาถึงคู่สามครับร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับตวงทรัพย์สสละชีพนะครับพบแมกนัมบางกอกอะไรยนต์นะครับ เจ้าตวงทรัพย์สสละชีพครับนะของดีจากร้อยเอ็ดครับเป็นมวยขวานะครับยี่สิบเอ็ดปีนะครับหลากหลายซ้ายหน้าดีอีกแล้วนะครับซ้ายหน้าดี อยู่กับท่านกำนันด้งนะครับทีมงานลพบุรีเขานะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ประเภทหน้าเสือนะครับ หลากหลายซ้ายหน้าดีนะครับล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าวุฒิไกรวจักรวุฒินะครับ ส่วนเจ้าแบ็กนัม บางกอกอะไรยนต์หรือว่าแบ็กนัมเกียรติชัชนันนะครับรุ่นพี่นะยี่สิบสองปี ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีหมอนี่นะครับจากจังหวัดอุบลนะครับ ต่อยมวยแม็กมวยอะไรกินหากินมากับมวยแม็กหนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับพวกออกมาจากมวยแม็กนี่บอกได้เลยครับมวยสามยกมวย hardcore เนี่ยโอ้โหหนักพวกนี้หนักหนักครับนี่แหละ พวกต่อยมวยสามยกนี่มัน หนักทุกคนน่ะที่ออกออกมานะครับ อ่า ฝีมือครบเครื่องนะครับซ้ายหน้าดีหมัดคมนะครับหมัดหนักเอาไม่คมหนักเลยนะครับโอ้โหซ้ายหน้านี่ เกือบจะทุกคนเลยบ้างเนี่ยยกเว้นคู่สองนะครับ นะ อ่ะ เจ้าแม็กดัมนี่ก็ล่าสุดไปชนะเจ้าปีใหม่เอราวัณนะครับ ชอบมากครับหนักๆของ สั่งต้อง import มาจากแปดแม็กมวยไทยเนี่ยครับผมชอบครับจัดไปครับแม็กดัมนะครับเกียรติชัชนันหรือว่าบางกอกอะไรยนต์นะครับของท่านนักบินเปรมชัย จัดไปครับ อยู่ว่างๆไม่มีอะไรแบกยกหวีคัดยก เกียร์คัดอยู่นั่นโอ้ยหนักแรงแข็งแรงครับนั่นก็ได้กำลังแล้วนะครับนะ เออว่างไม่ได้นะครับทำงานนะครับ ว่างจริงก็มาซ้อมมวยนะครับอยู่แบบว่างๆช่วยในร้านขนหวีคัด จับหวีคัดสองข้างโอ้โหหมัดหนักครับหมอนี่ครับได้กำลังยกเกียร์ ยกเกียร์ไปนู่นไปนี่โอ้โห อะไรเขาเยอะนะครับเขาไม่ได้วางนิ่งนะครับนะจัดไปแม็กนัมอย่างนี้ครับนะอย่างนี้อย่างนี้บอกได้เลยกดไลค์กด subscribe เลย จัดหนักแม็กนัมนะครับแต่เราก็หน้าเสือตวงทรัพย์ดีก็ ระวังแข็งโป๊กนะครับ ดูเอานะครับแล้วก็สมาค้าขายดีที่สุดแต่ว่าชอบที่สุดเลยคือแม็กนัมครับเออเป็นผมผมไม่ผมไม่นั่นนะผมฝังเลยครับผมยาวเลยนะครับยันสว่างแม็กนัมครับ อ่ะมาถึงคู่เอกครับเป็นการแก้มือล้างตาครับหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับได้โอกาสสักทีครับพลังพิษนอสีพึ่งนะครับหรือว่าเทพบุตรไดมอนด์เก้าแปดนะครับรุ่นพี่วัยสามสิบสองปีครับซ้ายจากอุบลนะครับ เจ้าเพชรเมืองศรีออสตึกแดงนะครับแมตช์นี้นี่ไม่แน่ใจนะว่าจะอยู่กับเฮียตีหรือว่าซ้อมสจารุวรรณนะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวใกล้วันชั่งวันชกค่อยว่ากันนะครับนะ เด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีนะครับมวยขวาจากศรีสะเกษนะครับ หมอนี่ก็ได้แชมป์ได้ดีกรีก็โอ้แชมป์หลายเส้นเหมือนกัน ยอดมวยลุมพินีเลยนะเออ เพชรเมืองศรีรายเนี่ยถือว่ายอดมวยเลยพักนี้นะ มวยเด็กที่ว่าโอ้โหเก่งมาเร็วอะของแท้มาแรงนะ เพชรเมืองศรีออดตึกแดงเนี่ยโอ้ยพวกออดตึกแดงมันต้องสืบเลยเพชรนำโชคเพชรนำชัยเพชรแสนแสบสุดหล่อพวกนี้โอ้ย หลายเยอะนะครับแต่ไม่แน่ใจว่ากลับมาอยู่กับซ้อมที่ ที่เด็กเก้าเก้าหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับหรือว่าอยู่ซอจรวันนะครับ ก็ประเภทที่ว่าหนักแรงนะครับ ก็ไม่ใช่หนักแรงอะแต่ว่าก็ฝีมือครบเครื่องนะครับ อ่าเกมลุกได้บูได้หมุนได้อะนะฝีมือ สมองไอคิวเป็นเลิศเลยนะครับล่าสุดนี่ก็ชนะนี่แหละเทพบุตรก่อนหน้านั้นก็ชนะดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับ เนี่ย ทายาท นักมวยล้วนๆนะครับเป็นน้องชายเจ้าแลมโบ้นะไอ้นี่ไม่ธรรมดานะพี่ชายมันเนี่ย แลมโบ้เพชรปตอจำได้นะครับนะ อ่าไปปล้นเท่าไหร่ปล้นจีหนึ่งอ่ะกับไอ้แสนพลเมื่อเร็วเนี่ย โอ้โหนะครับเป็นไปได้นะครับคู่แสนพลกับแลมโบ้โอ้โห งึดงึดครับนะ เนี่ยน้องชายเขาแหละครับเพชรเมืองศรีน้องชายเจ้าแลมโบ้เนี่ย วันนี้นะครับว่าจะให้รุ่นพี่ล้างอายได้ไหม ส่วนเจ้าเพชรเทพบุตรเดเกียรติเพชรในบ้านเก้าแปดนะครับเพชรเกียรติเพชรหรือว่าสิทธิ์อู้บนหรือว่าเจ้าพลังทิพย์นอสีพึ่งนะครับสมัย เมื่อก่อนในแถวภูทรนะครับ หมอนี่มีค่ายเป็นของตัวเองนะเทพบุตรรายนี้นะ ซ้อมอยู่บนนะใกล้วันชกก็ขึ้นมาหาลูกพี่นะครับ ฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมนี่ขั้นเทพนะครับ หลักเหลี่ยมนี่โอ้โห ขั้นเทพขั้นเทพเลยสมชื่อเทพเลยนะเทพบุตรนะครับ อ่าล่าสุดก็แพ้เพชรเมืองศรีออตึกแดงเนี่ย นะที่ใต้นะครับที่ใต้โอ้โหคาใจกันทั้งประเทศนะครับวันนั้นนะวันนี้ลองดูครับตัดสินที่ ถ้าตัดสินที่บ้านตัวเองเลยนะครับเทพบุตรนะครับ อ่ะ คงจะไม่มีแมตช์เดียวครับคู่นี้นะครับ ก็คงจะเป็นหลายๆแมตช์อะเหมือนพวก ยอดเหล็กเพชรเสกสรร หรือว่าคู่ไหนที่มันต่อยกันอร่อยอะ เนี่ยไอ้คู่นี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับนะไม่ไม่ไม่มีสองเรื่องไอ้สองม้วนไม่มีต้องมีสามสี่ห้าหน่อยนะนะหาวันนี้ให้เทพบุตรครับ อ่าต่อยในบ้านนะครับต่อยในถิ่นในบ้านนะครับ ก็จัดไปที่เทพบุตรนะครับ วันนั้นผมก็ดูอยู่นะครับว่ามันก็ก้ำกึ่งนะครับให้ใครก็ได้เอ่อท่านเปาก็ทำงานถูกต้องครับมันให้ใครก็ได้วันนั้นนะ เอ่อให้เสมอดีที่สุดวันนั้นผมบอกว่าให้เสมอดีที่สุดนะครับ แต่ก็ยังว่านะนะต้องมีผู้ชนะถึงจะอร่อยนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากถึงผู้มีพระคุณเช่นเดิมนะครับนะอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับนะหมัดมวยทุกวันนี้ เป็นไปได้หมดนะครับ อ่า อ่ะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ